เคาะ top ห้า หลังจบรอบ Preliminary ของ MissUniverse สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้ ประเทศไหนบ้างนะครับ ที่เต๋าคิดว่ามีโอกาสที่จะคว้ามงกุฎบนเวที MissUniverse ในปีนี้สูงมากๆ มาเดี๋ยวเต๋าจะเล่าให้ฟังครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมสำหรับรอบ prelim ก็เป็นรอบรองชนะเลิศเนาะที่เราจะได้เห็นนางงามแบบเต็มๆนะครับในเรื่องของการ performance ในชุดราตรี แล้วก็ชุดว่ายน้ำนะครับผมก็ทำให้หลายๆประเทศเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับแต่วันนี้การวิเคราะห์ของเต๋าเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์โดยการรวบรวมนะครับจากการเก็บตัววันแรกจนถึงวันนี้นะครับผมรอบ Preliminary ด้วยนะครับว่าใครบ้างนะครับที่จะมีโอกาสเข้าสู่ top ห้า ในปีนี้ ประเทศแรกที่เราจะให้ในการเข้าสู่ top ห้า จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเวเนซุเอลาครับ เวเนซุเอลาสาวคนนี้นะครับผมไม่มีความพร่องเกิดขึ้นเลย ในการเก็บตัวตั้งแต่วันแรกจนถึงรอบ Preliminary นะครับ ในด้านของความสวยของเธอนะครับ ที่บอกเลยว่ามีความหวาน มีความ Universe นะครับ รวมไปถึง Performance ในรอบ Preliminary ของเธอ ในรอบชุดว่ายน้ำหรือว่ารอบชุดราตรีเธอก็ทำได้ดีมากๆนะครับผมรอบชุดราตรีเนี่ยชุดอาจจะดูแกงเธอไปหน่อย แต่เรารู้สึกว่าวันนี้ด้วยปัจจัยรวมทั้งหมด ผู้หญิงคนนี้มีโอกาสที่จะเข้าไปจับไมค์สูงมากๆ มาถึงประเทศที่ สอง ที่เต๋าจะให้เข้า top ห้า ในปีนี้นะครับ เต๋าให้เป็นเปอร์โตริโกครับเปอร์โตริโกคนนี้นะครับบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับด้วย story ของเธอนะครับรวมไปถึง performance สีผิวความสง่างามของเธอเนี่ยบอกเลยว่าเลิศมากๆ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองจนถึงวันนี้นะครับ เธอก็ไม่มีความพร่องเลยในแต่ละรอบ โดดเด่นออกมาจากกลุ่มมากๆ ยิ่งวันนี้นะครับในรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็รอบ evening gown เต๋ารู้สึกว่าโอ้โห คือสวยอะเปอร์โตริโกเปอร์โตริโกเนี่ย ถ้าไม่มง Miss Universe ปีนี้นะ ไปประกวด Miss Supra มีโอกาสมงสูงมาก เพราะแบบ taste Supra สุดๆ ประเทศที่ สาม นะครับที่เต๋าคิดว่าเข้าแน่มาแน่นะครับ ถึงสายสะพายของเธออาจจะไม่แข็งเท่าไหร่นะครับคิวราซาวคิวราซาวเนี่ยบอกเลยว่าเธอมีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของความสวย มีเสน่ห์มาก วันนี้นะครับผมในรอบ Opening ในรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็ในรอบชุดราตรีเธอทำได้ดีและ top form มากๆเลยครับผม ถือว่าปีนี้คิวราซาวเนี่ยอาจจะเปิดประตูได้ ไม่ใช่แค่เปิดประตูด้วยคิวราซาวอาจจะคว้ามงได้เลยในปีนี้ และ story ของเธอดีมากนะครับผมเธอเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจด้วยเป็น life coach เนาะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการต่อสู้ในวัยรุ่นหรือว่า generation ของเธอนะครับกับเรื่องต่างๆ แต่มีความรู้สึกว่าเธอเนี่ยมีความมุ่งมั่นมาก แล้วก็มีทักษะการพูดที่ดีเลยอะคิดดูถ้าไปจับไมค์จะเป็นยังไง ประเทศที่ สี่ ให้ใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากไทยแลนด์นะครับแอนนาเสืองามเอี่ยม คงไม่มีอะไรจะปฏิเสธได้แล้วนะครับผมในวันแรกจนถึงวันนี้แอนนาเสืองามเอี่ยมตัวแทนจากประเทศไทยของเราทำผลงานได้ดีและมีพัฒนาการในทุกๆวัน มีการเติบโตมีความโดดเด่นในหลาย ๆ ด้านนะครับผม และในรอบ Preliminary วันนี้ของเธอก็ทำได้ดีมาก ๆ ในชุดราตรีแล้วก็ชุดว่ายน้ำแต่มีความรู้สึกว่าเอาละแอนนาถ้าจับไมค์ในรอบ top ห้า และตอบได้ดี สาม สาม ต้องมา และ top ห้า ของเต๋าประเทศสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ ยู เอส เอ คนนี้นะครับเต๋าบอกเลยว่าพร้อมมาก เป็นคนที่เก๋อะแล้วก็ performance ดี มีความเป็นทั้งโมเดลได้ มีความหวานและมีความ universe แต่รู้สึกว่า ยู เอส เอ ปีนี้มีโอกาสที่จะเข้าไปสู่รอบ top ห้า สูงมาก ถ้าจับไมค์แล้วก็อาจจะน่ากลัวเลย และนี่ก็คือ top ห้า ของเต๋านะครับผม และ top ห้า ของคุณเป็นไงบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ